สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพุธที่ 10 เมษายน 2567 นะครับโอ้ใกล้วันสงกรานต์แล้วนะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้น2ค่ำเดือน 5 ปีมะโรงนะครับผมเนี่ยเข้าปีมะโรงแล้วนะเข้ามา 2 วันละนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่ไปรับฟังนะดวงของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน คนที่ชมทาง TikTok กด save กดหัวใจนะครับ คนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับสีที่เสริมโชคลาภนะครับวันนี้จะเป็นสีเทาหรือสีดำนะครับ สีที่ โดดเด่นทางด้านการเสริมดวงอุปถัมภ์นะครับก็คือสี เหลืองอ่อนสีครีมสีส้มนะครับผมส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมเลขมงคลนะฮะ เลขนำโชคได้แก่นะครับเลข2เลข4เลข7เลข5เลข6เลข9และเลข8ครับผมดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ตรวจดวงอย่างละเอียดนะครับมีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทใครสนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ก่อนได้เลยแต่ถ้ากดแล้วไม่ไปนะครับสามารถที่จะกดติดตามโปรไฟล์และทักมาทาง inbox ของ TikTok ได้เลยนะครับคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าลืมติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มของอาจารย์ได้เลยนะครับผม โอเคนะครับพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดทำจิตใจให้ สว่างสะอาดสงบนะครับ อาจารย์จะเริ่มจากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับใครที่ชมจนจบขอให้ประสบความสำเร็จนะครับใครที่ นะครับ เพิ่งติดตามหรือเพิ่งเจอคลิปอาจารย์เป็นครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ไว้เอาไว้ด้วยกันละกันนะครับ มาดูกันครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงนี้โอ้โหได้ไพ่ Temperance นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้น นะยังไม่ค่อยมั่นคงเนาะนะครับต้อง สร้างทางสำรองเอาไว้บ้างนะครับนะต้องขยันทำงานให้มากกว่านี้นะครับเปลี่ยนแผนงานของคุณใหม่ๆให้ดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้อย่าเพิ่งจับจ่ายใช้สอยอะไรเยอะนะครับต้องวางแผนในการใช้จ่ายเงินทองนะโชคลาภยังไม่มีครับ สุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ระวังอาการเวียนหัวนอนไม่ค่อยพอนะครับ หรือว่าปัญหาในเรื่องของสุขภาพมักจะมีอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ความรักคนโสดครับในช่วงนี้ก็ต้องรักษาสมดุลรักษาความสัมพันธ์ให้ดีๆนะครับนะคนคุยก็ต้องค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้อย่าทำงานมากเกินไปต้องรักษาสมดุลในเรื่องของ งานแล้วก็ครอบครัวให้ดีก็แล้วกันนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้นะครับไปไหว้พระพิฆเนศปางประทานพรไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับเนาะให้ดวงคุณนั้นเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่7ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ มักจะมีเรื่องให้ต้องท้าทายต้องคอยแก้ไขในงานของคุณให้ดีขึ้นนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับในช่วงนี้นะครับ ต้องเหนื่อยหน่อยถึงจะได้เงินมานะครับต้องใช้ความสามารถนิดหนึ่งคนที่ทำงานค้างานขายก็ถือว่าเริ่มปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับสุขภาพครับในช่วงนี้ก็นะดูในเรื่องของอาการเหน็ดเหนื่อยการทำงานหนักเกินไปนะครับปวดกระดูกปวดต้นคอเนาะ ความรักคนโสดนะครับต้องค่อยๆปรับใจต้องค่อยๆพูดคุยกันนะฮะความรักถึงจะดีขึ้นนะครับคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ต้องพูดคุยกันบ่อยๆนะครับแล้วก็นะครับ มันสร้างความสุขให้เกิดขึ้นในบ้านนะครับนะครอบครัวจะได้ดีขึ้นวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไป ใส่บาตรทำบุญถวายสังฆทานบ้างนะครับนะจะได้เสริมดวงเสริมชะตาให้คุณได้ดีขึ้นวันนี้จะได้มีโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ราชินีเหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับโดยภาพรวมถือว่าดีนะครับพ่อค้าแม่ขายนั้นบอกรับเงินกันอู้ฟู่เลยทีเดียวนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะวันนี้ต้องตั้งใจทำงานการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะการเงินสะพัดนะฮะมีเงินเข้ามาไม่ขาดสายวันนี้จะมีโชคลาภจากผู้ใหญ่เนาะ สุขภาพครับให้ระวังเรื่องการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับดูแลร่างกายกันด้วยนะครับผมความรักคนโสดนะครับช่วงนี้คุณยังไม่ค่อยง้อยังไม่ค่อยแคร์ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ยังมุ่งมั่นอยู่กับการทำงานอยู่นะครับคนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหาต้องหันกลับมาดูแลเอาใจใส่ครอบครัวบ้างนะครับ ความรักถึงจะเริ่มดูดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ ให้บูชาพระแม่ลักษมีเทพีแห่งโชคลาภและความร่ำรวยนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ นะ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชนะครับวันนี้จะทำอะไรต้องวางแผนนะครับจะทำอะไรต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับจะดีขึ้นนะอาจจะต้องเน้นวิชาการเน้นความรู้สักหน่อยหาความรู้เข้าตัวหน่อยนะครับเป็นการพัฒนาตัวคุณเองการเงินก็เช่นกันนะครับในวันนี้ เงินนั้นไม่ค่อยอู้ฟู่แต่ว่านะครับก็มาเรื่อยๆนะครับผม สุขภาพครับวันนี้ให้ดูในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารลำไส้ทานอะไรก็ต้องระวังนิดนึงเนาะ ความรักคนโสดนะครับช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนเข้ามาสักเท่าไหร่นะใจเย็นๆนะครับนะสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในเรื่องความรักของคุณเนาะ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะครับอาจจะต้องปรับความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันบ่อยๆนิดหนึ่งเพื่อให้ความรักนั้นแฮปปี้นะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภพุธกลางวันนะครับไหว้หลวงพ่อโตนะครับไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ จะได้เริ่มดีขึ้นเนาะพุธกลางคืนก็เช่นกันนะครับผม ท่านที่เกิดในวัน พระฤหัสบดีนะครับได้ไพ่ The Moon นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับค่อนข้างจะซีเรียสนะครับเนาะวันนี้นะฮะโดยภาพรวมนั้นต้องนิ่งๆนะครับบางทีบางครั้งนะครับคุณอาจจะใช้ความคิดเยอะเกินไปนะครับเพราะฉะนั้น ให้มองข้ามในความคิดลบนะครับวันนี้ต้องเชื่อมั่นในพลังจิตใต้สำนึกในเชิงบวกของคุณแล้วจะดูดีครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้อย่าไปจมในกับความผิดพลาดหรือว่าอย่าไปคิดอะไรที่ไม่ดีนะครับเพราะมันจะทำให้โชคลาภคุณไม่มานะ สุขภาพนะครับช่วงนี้ให้ระวังอาการวิตกจริตวิตกกังวลคิดเยอะคิดมากนะครับผม ความรักคนโสดนะครับวันนี้ให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาหาคุณหรือคนคุยก็ จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีเรื่องไม่ได้ดังใจกัน คนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ก็มักจะเกิดจากความหวาดระแวงของตัวคุณเองมากเกินไปนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ นะครับ องค์พระพิฆเนศปางประทานพรหรือไปเติมน้ำมันตะเกียงถวายสังฆทานบ้างก็จะทำให้ดวงชะตาคุณเริ่มดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ เด็กถือดาบนะครับวันนี้กิจการงานของคุณ นะครับอาจจะมีความผิดพลาดนะครับจุกจุกจิกจิกเนื่องจากปัญหาของตัวคุณเองนั่นแหละนะครับต้องระมัดระวังหรือว่าจะมีปัญหากับลูกน้องหรือบริวารนะครับต้องค่อยๆเคลียร์นะครับผมการเงินก็เช่นกันนะช่วงนี้ระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายอันไม่จำเป็นนะครับผมต้องวางแผนก่อนเนาะ สุขภาพนะครับให้ระวังในเรื่องของอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับนะอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะครับผม ความรักคนโสดคุณเป็นคนที่ยังไม่ค่อยจริงใจกับใครนะครับความรักช่วงนี้ก็เลยแบบเล่นๆนะครับมีปัญหาจุกๆจิกๆบ้างนะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้ปัญหามันเกิดจากตัวคุณเองที่นะครับวุ่นวายไปหมดเลยฮะไม่รู้อะไรนักหนานะครับก็เลยทำให้ความรักมันไม่ค่อยมีความสุขวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปแก้ไขดวงชะตากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเด็กๆไม่ว่าจะเป็นกุมารไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือจะเป็น องค์พระพิฆเนศนะครับปางขจัดอุปสรรคนะครับผมท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่6เหรียญนะฮะโอ้วันนี้กิจการงานของคุณต้องมีการพัฒนานะครับในเรื่องของการทำงาน นะครับบางครั้งนะครับอาจจะต้องแบบ ใช้จ่ายเงินทองในเรื่องของการซื้ออุปกรณ์อะไรประมาณนี้พวกนี้บ้างนะครับก็ไม่เป็นไรการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ดูตามความเหมาะสมนะครับเพราะว่ามักจะมีรายจ่ายเข้ามาอย่าง เขาเรียกว่าเป็นเบี้ยหัวแตกนะครับแต่ว่าให้บริจาคเงินไปทำบุญบ้างนะครับก็จะดีขึ้นนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะดูแลในเรื่องของการทานน้ำน้อยนะครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้ต้องทานน้ำเยอะๆนะครับ ความรักคนโสดนะครับ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นเจ้าบุญทุ่มสักหน่อยเนาะนะครับ บางทีบางครั้งก็อาจจะต้องซื้อของให้แฟนบ้างคนรักบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่มีคู่ครับช่วงนี้นะครับ ปัญหาในครอบครัวก็คือปัญหาเศรษฐกิจนะครับ รายจ่ายที่ตามมานะครับ เพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆ วางแผนนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์นะครับ หรือว่าใส่บาตรหรือว่าจะเป็นถวายสังฆทานก็จะทำให้ดวงชะตานั้นเริ่มปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเนาะแล้วก็นะครับ ขอให้มีทุกคนมีความสุขนะครับ มีโชคลาภครับผมสวัสดีครับ